สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเบลจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เบลไปงาน Formula วัน ที่ Abu Dhabi มานะคะ ซึ่งออกตัวก่อนเลยว่าเบลเนี่ยไม่ใช่แฟน F1 นะคะ แล้วก็บัตรครั้งเนี่ยคือโชคดีว่าได้ฟรีมา อันนี้ก็จะเป็นภาพทางเข้านะคะ ซึ่งเวลาเราไปถึงหน้างานเนี่ยเขาก็จะแจกตารางให้เรานะคะ ว่าวันนั้นเนี่ยมันมีงานกิจกรรมอะไรบ้าง จริงๆจะดูจากออนไลน์มาแล้วอะก็ได้นะคะ ซึ่งหลักๆอะมันก็จะแบ่งเป็นว่ามีรถเนี่ยวิ่งกันตอนไหน แล้วก็มีกิจกรรมที่ถ้าเราอยากไปเข้าร่วม เช่น Pit lane walk นะคะ ตอนไหนบ้างนะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ที่เราก็ต้องไปหา lounge ของเรานะ <laughs> ว่า lounge ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นอาคารบ้านพักของพวกทีมงานของแต่ละทีมนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นตัวนักแข่งนะคะ ที่เขาเดินกันอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ หรือว่าเขาออกมานั่งกินข้าวหรือพูดคุยกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงใน lounge นะคะ ซึ่งจะบอกว่า lounge ของแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสปอนเซอร์ของคุณเนี่ยเป็นใครนะ อย่างของเบลเนี่ย อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ให้ดูนะคะ เราก็จะมีเซตเมนูอาหารที่เสิร์ฟตลอดเวลา แล้วเราก็กิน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 ค่ะทุกคนบอกเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในแต่ละ lounge เองเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ อย่างของเบลเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ คนชื่อมาร์คคนนี้นะคะ เขาขึ้นมาอธิบาย detail ต่างๆเกี่ยวกับทีมแข่งนะคะ หรือบางช่วงเนี่ยก็จะเป็นนักแข่งนะคะ ที่ขึ้นมาพบกับ คนที่อยู่ใน lounge นั้นๆนะคะ พอเราเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งของ lounge ของเรานะคะ มันก็จะเป็นด้านที่ติดกับสนามแข่งแล้วค่ะ เราเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีกระจกเนี่ยกั้น ก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างแบบใกล้ชิดมากๆนะคะ ใกล้ชิดกับทีมงานของทีมของเรามากๆนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากในรูปนี้นะคะ ก็จะต่างจากสเตเดียมด้านนู้นด้านฝั่งตรงข้ามที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ก็ฝั่งนี้เนี่ยสบายกว่าเยอะนะคะ อ่ะ อันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่แม้เบลจะไม่ใช่เป็นแฟนคลับนะ แต่เบลก็ชอบมากๆเลย คือเราเห็นทีมงานที่เขาเนี่ย เอ่อ กำลังทำงานกันอยู่ด้านล่างอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมที่เตรียมซ่อมเอ่ย หรือว่าจะเป็นทีมที่ว่าเขานั่งดูจอมอนิเตอร์ แล้วก็คอยคุมเรื่อง strategy แข่งฝั่งนั้นกันนะคะ ขนาดเราเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เคยดู F1 มาก่อนนะ ยังรู้สึกว่าพอมันได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เอ้ย มันพิเศษแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ อ่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น footage ประมาณหนึ่งนะคะ ที่เบลเก็บภาพมานะคะ อ่ะ หลังจากที่กินอิ่มนะคะ แล้วก็มีบางรายการที่เราไม่ได้สนใจเท่าไหร่เนี่ย เบลก็ออกมาเดินเล่นแล้วค่ะ ตัดสินใจออกมาเดินนะ ก็กะว่าจะไปหาโซนที่เขาขายของกัน อันนี้เผอิญว่าเจอเขากำลังล้างยางรถยนต์กันอยู่ก็น่าสนใจดีนะคะ อ่ะ ถึงโซนขายของกันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ไม่ว่าคุณจะมี Paddock Club Access หรือไม่มีเนี่ย ก็เป็นโซนเดียวกันนะคะ ก็หลักๆเนี่ยมีขายหมวกนะคะ ขายเสื้อ แล้วก็มี เอ่อ เผอิญว่ามันจัดที่ ยู เอ อี เนาะ มันก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบเหยี่ยวอะไรเงี้ย ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้คนที่มาร่วมงาน F1 เนี่ย เขาก็มาถ่ายรูปกันได้ฟรีนะคะ เบลก็เข้าไปถ่ายรูปเล่น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปงาน Pit Lane Walk แล้วค่ะ ซึ่งคนมหาศาลมากๆ มาต่อคิวกัน คือทุกคน Pit lane walk เนี่ย คุณต้องมีบัตร Paddock Club นะ ถึงจะไปจอยได้ แล้วก็คือทุกคนดูสิ คือคนมันแน่นมากเลยอะ <chuckles> เราก็แบบ อืม แอบตกใจว่า ว่า ว่า ว่าคนเยอะจริงๆ คนเยอะนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศคร่าวๆใน Pit lane walk นะคะ มันก็คือการที่เราเนี่ยลงมาเดินข้างสนามได้เลยนะคะ แล้วก็จะอยู่กับโซนที่มันเป็น garage ของแต่ละทีมนะคะ เราก็เดินไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือคนเยอะสุดๆนะคะ อันนี้คือแบบเจ๋งมาก คือได้ลงมาถึงไอ้ตรงที่เขาแบบ control monitor กันตรงนั้นนะ รู้สึกว่าชอบมากนะคะ แน่นอนนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ กับรูปถ่ายข้างสนามนะคะ เพราะไหนๆเราก็ได้ลงมาแล้วนะคะ ก็ถ่ายสักหนึ่งช็อตนะคะ อีกทั้งเนี่ยบาง garage เองเนี่ย เขาก็ให้เราเนี่ยเข้าไปถ่ายอะไรพิเศษพิเศษกับเขาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกของนักแข่งนะคะ อ่ะ หรืออย่างของเบลเองเนี่ย เราก็สามารถแบบ เออ เข้าไปข้างในของโซน Ferrari ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ พิเศษมากๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าของค่ายไหนเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายแล้วอันนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากงาน F1 Abu Dhabi นะคะ ที่เอามาฝากทุกคนค่ะ
ประสบการณ์ Abu Dhabi นะคะ มาดู F1 ก็จบลงละกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ใช่กลับบ้านกลับ กลับโรงแรมที่พักแล้วเหนื่อย
ภาพสุดท้ายนะคะ ระหว่างรอแท็กซี่ boat กลับไปที่ W Hotel นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้พักที่ W Hotel นะ เราพัก Ritz Carlton นะคะ ก็ฝั่งตรงข้าม Ritz Carlton ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ mosque ที่แบบดังมาก ๆ ของ Abu Dhabi นะคะ เก็บภาพไวๆมาฝาก แล้วก็ภาพสุดท้ายปิดคลิปกันด้วย Ritz Carlton ยามค่ำคืนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Bell Likes Review Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ